เฮ้ย เพจอะไรอะ
ครั้งนี้ลงเฟซนะ ถ่ายลงเฟซถ่ายคลิป
All right, let's move out.
ไม่เป็นไรพี่ก็ไม่ต้องพูดหรอกกดเลยกดยัง
แล้วทำไมค้างกันวะ
ในแคน ตอนนี้นะที่กำลังวอก็มี นิวนะฮะนมเย็น วี
เฮ้ยค้าง
ท่านนี้ แม่งมัวแต่แนะนำ
อ้าว ทำไมค้างอ่ะ
Headshot.
ผู้ถ่ายคลิปคือเป๊ปซี่เย็นนะฮะ ส่วนตัว คือเป๊ปซี่
Double kill.
ส่วนแม่อินชื่อยีนนะฮะ
แล้วคนที่โป๊ก็คือนมเย็นนะครับ
เป็น อ้าว ดาวโปอีก
ทำไมเมื่อกี้มันค้างอ่ะ
ไอ้ยะ เฟเฟ่
Headshot.
เป็นครับ การวอลแคนของ The Zero Infinity
โหดครับ
โหด
Okay, let's go.
รู้เด้อ ตะลุยฝูงชนเลย
เขาเรียกว่าแคนน้องใหม่มาแรง
โอเค
อ๋อ ดีมาเดินหันหลัง
ทำไมอ่ะกูทำแล้วมึงอย่างอ่ะยิงกูอ่ะ เดี๋ยวฆ่าแม่งเลย หิว
แค่ริมตัว
Bomb has been planted.
หิวแป๊บซี่ว่ะ ได้กินแป๊บซี่กับกล้วยไข่คู่กันเลย อ้าวไอ้สัตว์นึกว่าเป็นตำรวจข้างบนทางนั้นแหละทางนั้นแหละ นึกว่าเป็นตำรวจ
Double kill.
<laughs> อยู่ที่แม่งนึกเป็นตำรวจ
All right, let's move out.
นึกว่าเป็นตำรวจเลยเดินผ่าน แล้วมันก็มายิงเลยยิงสวนเลย
ส่วนเขาไม่ทันว่างั้นเถอะ เฮ้ยทะเลสองทะเลสอง
นี่ระเบิดโชว์หน่อยแล้วโอ้ย
กูไม่หนึ่งคนละ เฮ้ยเป็นนิ่งไว้ไอ้เหี้ย
Headshot.
ขอโทษผู้ที่รับชมในการใช้คำหยาบด้วยนะครับ โอ้ยเหลือสองหนุ่ม ไวยแรง
ส่วนยืด อีก10 นาทีไปแล้ว
โอ้ยเขาจะรอดหรือเปล่า
ชื่อเพจชื่อว่าอะไร
แคน The Zero Infinity
แฟนภาษาไทยภาษาอังกฤษ
เป็นรูปนกอะ
เอา
<laughs> ชาดำเย็นบ้าไปแล้ว
แล้ว
ไม่มีโปรนะครับ
อ้าวแล้ว
Okay, let's go.
จะ
เล่นเฉยๆนะไม่มีโปร
พิมพ์ข้างล่างให้หน่อยดิ พิมพ์ ในพีบีให้หน่อยดิ
แป๊บ เขียนแคนภาษาไทยไปดิ แล้วก็ THE
T เอ้ยแชท แชร์ภาษาไทยใช่ไหม
THE เออคำว่าแคนนะภาษาไทย
แล้วก็ THE
เออ
แค่เออรู้ละรู้ละ
เจอยังเจอยัง
เว้นวรรคไหม ทีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก
T พิมพ์ใหญ่ H E พิมพ์เล็ก
แล้ว zero พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก
เว้นวรรค แล้วก็
วรรค
พิมพ์เล็กหมดเลย
All right, let's move out.
เว้นวรรค zero นะแล้วก็เว้นวรรค infinity เล่นกันดีหน่อยครับ เฮ้ย โดนระเบิดแข้ง
Double kill.
บันไดขึ้นบีบันไดขึ้นบี คนเดียวคนเดียว
ค่อยหาก็ได้ เล่นก่อนก็ได้ค่อยรอ มันไม่มี
Triple kill.
เชิ ญเข้าร่วมดิ
แป๊บ
มันเป็นเพจใช่ไหม
เออ
อ๋อ
Okay, let's go.
มีคนไลค์กี่คน
30 กว่าคนละ แค่เราไม่ได้ไปประกาศให้ใคร รับทราบ ตั้งวันนี้ออกไปหนึ่งคนละ
ก็เหมาะสิ
พวกเราไม่ได้ลมนะแต่มันหลุด
ขอสิ
เฮ้ย บนแท่นบีเฮ้ยไม่ใช่บันไดขึ้นบี คนเดียวคนเดียว
Bomb has been planted.
อ๋อต้องให้วางสิ
วี
อ้าวแป๊บ ซี่
All right,
ทีมนี้พี่ต้องพูด
โป
let's move out.
ไม่ใช่เหรอเอ้ยทีมนี้พี่ต้องยิงไม่ใช่เหรอแต่แรปเอกแรปเอก นะฮะ แซวกันเล่นๆโอเคกล้วยไข่ แล้วก็ฮาอะไรมั้ง
โจโยแตก
โจโจ
มันมีคลิป2
ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเอ้ยท่านเอเหมือนมีตัว
ป่าระเบิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมาจากไหนวะ เอ อ
Red team win.
กราบลานะฮะ